ลือสะพัดนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาวัย สิบห้า ปี ซุ่มตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังอย่าง กระต่ายพรรณนิภาหรือพรรณนิภาเขียวเพชร ที่สร้างผลงานเพลงทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวแทบทุกเพลง สาวหน้าสวยวัย สิบห้า ปีจากจังหวัดเลย ครอบครัวประกอบอาชีพทำนาเกิดที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลย และเมื่อไม่นานมานี้สาวกระต่ายก็ได้ประกาศออกจากค่ายดัง เพื่อคิดอยากหารายได้มาจุนเจือและปลดหนี้สินให้กับครอบครัว จนสาวกระต่ายนั้นได้เจอกับไพบูลย์แสงเดือน ผู้จัดการที่เห็นแววในตัวเธอจึงได้นำเธอมาขัดเกลาฝึกร้องเพลง ทั้งที่มีความสามารถเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จนเธอมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองอย่างโด่งดัง และเป็นที่ทราบกันดีว่ากระต่ายพรรณนิภานั้นเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการทำเพลงเองลงใน ยูทูป โดยมีเพลงแรกคือ อยากโดนอ้ายกอด ฝากชีวิตให้เธอดูแล น้องแพ้เขา หรืออ้ายลำเอียง ผู้สาวโสด เห่า สับสนหรือคนฮัก ตามลำดับ ภายใต้การดูแลของคุณครู สอนภาษาไทยไพบูลย์แสงเดือน แต่ที่ทำเอาเธอดังเพียงชั่วข้ามคืนก็คือเพลง เมาแล้วก็คิดฮอด และเมื่อไม่นานมานี้กระต่ายพรรณนิภาเธอนั้นได้เก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อบ้านด้วยเงินสดกว่า สี่จุดสาม ล้าน ซึ่งเป็นเงินที่เธอหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง โดยผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อประกาศความสำเร็จของกระต่ายพรรณนิภาว่า กระต่ายพรรณนิภาสาวน้อยมหัศจรรย์วัย สิบห้า ปีจากค่ายจัวจ้าสตูดิโอจังหวัดเลย กับบ้านเงินสดหลังแรกในชีวิตของเธอในราคา สี่จุดสาม ล้านบาท ด้วยน้ำพักน้ำแรง อดทน ขยัน พยายาม อดออม วางแผนและกตัญญู นี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของการบริหารจัดการดูแลแบ่งปัน ด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาของผมและทีมงานจัวจ้าสตูดิโอ และน้องๆในค่ายอีกทุกๆคนที่ผมต้องดูแล ไม่ได้มากก็ต้องเลี้ยงปากท้องตัวเองและครอบครัวได้ ขอบพระคุณทุกความเมตตาที่มีให้พวกเราเสมอมา เราสัญญาว่าจะสร้างงานดีๆมีคุณภาพเพื่อตอบแทนทุกท่านครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ และล่าสุดต้องบอกเลยว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อลีสพัฒน์นักร้องชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาวัย สิบห้า ปี ซุ่มตั้งท้องผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก โดยงานนี้ในโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอของกระต่ายพรรณนิภาจนว่อนโซเชียล เมื่อเธอนั้นดูอวบมีน้ำมีนวลผิดปกติ นอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โครง ซึ่งชาวเน็ตก็ตาดีจับพิรุธถึงท้องที่ดูโตผิดปกติ ซ้ำกับการอัดคลิปช่วงหลังๆมักจะหาอะไรมาปกปิดท้องอยู่เสมอ อีกทั้งใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณแม่ สาวกระต่ายนั้นก็ยังได้โพสต์อุ้มเจ้าตัวน้อยที่ใส่หมวกรูปกระต่าย ซึ่งจากกรณีนี้ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายค่ะ ก็เพราะว่าเธอนั้นกำลังเจอข่าวหรือว่าพ่อของเด็กนั้นเป็นผู้จัดการคนใกล้ชิด ที่เมื่อสองปีที่แล้วเคยโดนอดีตภรรยาออกมาแฉความสัมพันธ์ว่าเขาทั้งคู่นั้นเป็นมากกว่าผู้จัดการส่วนตัวและนายจ้างนั่นเอง อย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกที หากมีความคืบหน้าอย่างไรทีมข่าวจะรีบนำเสนอโดยด่วนค่ะ